นะครับก็คือเป็นห้างที่ใหญ่นะครับในโกโคสนั่นเองนะครับทุกคน
Jody first.
อันนี้คือสั่งมาก็คือแบ่งกันทั้งหมด 3 คน สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะก็จะพาเพื่อนทุกคนนะครับมาเดินทางจากเมลเบิร์นไปที่โกโคสด้วยกันนะ เราขึ้นเครื่องแล้วนะครับเมลเบิร์นเนี่ยอากาศดีมากๆเลยครับตามที่เห็นท้องฟ้าสดใส ความสูงประมาณ 10 กิโลนะครับ มาถึงที่โกโคสเนี่ยฝนก็ตกนะครับทำให้แบบว่าแฉะหมดเลยนะตอนที่ landing นะครับทุกคน ก็แบบ คนก็เยอะนะครับวันนั้น
Wow. Especially.
วันหนึ่งนะครับที่โกโคสนะครับ ก็สั่งอาหารเช้านะครับเป็นร้านอาหารประจำของเรานั่นเอง เพื่อนโจดี้เนาะก็มาเที่ยวกับผมเหมือนกันนะครับ
And yours, you're the one that.
ผมก็เป็นแซลมอนนะครับของเดวิดก็เป็นอาหารเช้าแบบตุรกีนะแล้วก็โจดี้ก็เป็นเบอร์เกอร์นะครับ
Shopping.
หลังจากนั้นครับทุกคนก็เราไปซื้อของนะครับผมพอดีผมต้องซื้อรองเท้าใหม่ด้วยนะครับรองเท้า อันเก่าคือมันเก่ามากแล้วก็ลื่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องซื้ออันใหม่จ่ายไป99 ดอลลาร์นะครับทุกคน นี่เป็นมะนาวเนาะก็299นะครับ พอดี เดินผ่านเนาะมันเป็นแบบ ที่แบบว่าเขาขายพวกผักผลไม้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับใน ที่นี่ชื่อว่าห้าง Pacific Fair นะครับก็มีร้านค้าต่างๆนะครับพวกหลายอย่างเลยนะครับก็มีแบบพวกเสื้อผ้าพวกของเล่นพวกของกินแล้วก็ ช็อปต่างๆนะครับก็คือเป็นห้างที่ใหญ่นะครับในโกโคสนั่นเองนะครับทุกคน
Coconut only 199.
Coconut.
Yeah.
That's the bananas. Do you want
ก็เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมสับปะรดนะครับกล้วยนะก็199นะครับ
$6? That's all right.
Yeah.
Okay, done.
เรามาพักที่โกโคสนะครับทั้งหมด4วันนะครับทุกคนก็จำเป็นต้องซื้อของกินด้วยนะพอดีเรา เอาไปกินตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็ซื้อนมนะครับเอาไปดื่มกับกาแฟนั่นเองนะครับ ก็มาซื้อของใน Worldwood เนาะก็ อันนี้ซื้ออะไรเนี่ยกาแฟนะครับอันนี้
On this area here.
เดวิดก็เลือกนะครับอันนี้ก็ใส่กับเป็นกาแฟแคปซูลนะครับสะดวกดี
We need to find some biscuit.
และก็พวกบิสกิตนะครับไปกินตอนประมาณสัก5 โมงแล้วก็ได้น้ำส้มนะครับ
Yeah.
Yeah.
What else do we need?
Yes.
Toothpaste. We've got lots of toothpaste.
This here.
ก็คือในอพาร์ตเมนต์นะครับที่เรามาพักเนี่ยก็คือไม่ใช่เป็นโรงแรมนะครับเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ เหมือนว่าเปิดให้ คนเช่านะครับเป็นแบบว่ารายวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยจำเป็นอย่างครีมอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่พอใช่ไหมก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับก็เป็นขวด ซื้อไปไม่แพงเท่าไหร่นะครับขวดเล็กเนาะแล้วก็เดวิดอยากกินช็อกโกแลตนะครับ
Okay, I think we
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปจ่ายกันตังกันนะครับเนาะก็ที่ออสเตรเลียเนี่ย ลูกค้านะครับสามารถซื้อของแล้วก็จ่ายด้วยตัวเองด้วยเครื่องอัตโนมัตินะครับอย่างที่เห็นกันเลยนะครับทุกคน
Long time.
เครื่องอัตโนมัติเนี่ยก็สามารถจ่ายทั้งเงินสดแล้วก็ผ่านบัตรเครดิตนะครับอันนี้ในตัวนี้เขาเขียนว่า Card Only นะครับจ่ายผ่าน Apple Pay นะครับของผมใช้โทรศัพท์จ่าย สะดวกดีนะครับ
Yes.
You take that?
โอเคครับก็ซื้อของเสร็จแล้วเนาะก็ หลังจากนี้ไม่แน่ใจว่าเดวิดกับโจดี้จะไปไหนกันนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไปดูพวกเสื้อผ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็เดี๋ยวดูอีกทีเนาะ ก็ห้างนะครับก็คือผมขับรถมาครับจอดรถฟรีเนาะที่นี่ไม่คิดค่าจอดรถนะครับนี่เป็นบริเวณนะครับทางข้างในเนาะก็จะเป็นแบบตรงกลางของห้าง Pacific Fair เนี่ยแถวเนี้ยก็จะมีที่นั่งด้วยนะครับเห็นไหมเอ่ย
One.
I remember now.
กว้างมากๆเลยนะครับที่นี่
I mean, that will be easy or not.
Yeah, walk here. Yeah.
ถ้าใครที่มาที่โกลด์โคสต์เนี่ยแนะนำเลยนะครับต้องมาที่ Pacific Fair นะครับทุก คน
So Jody remember already now.
I remember my memory is back
<laughs> You should be walk out that way.
because too big.
เดินห้างเสร็จแล้วเนาะ ให้เดวิดกับโจดี้ไปเลือกซื้อนะแต่ไม่มีใครได้อะไรเลยนะครับพอดีคิดว่าน่าจะเป็นวันแรกนั่นแหละก็เลยไม่มีใครซื้ออะไรนะครับมีแต่ผมคนเดียวที่ได้รองเท้านะครับทุกคนเนาะก็ นั่นแหละก็ อากาศดีนะครับไม่หนาวเหมือนที่เมลเบิร์นนะที่โกลด์โคสต์นะครับเพราะว่า ห่างจากเมลเบิร์นประมาณ2ชั่วโมงนะครับจากนั่งเครื่องบินนั่นเองเนาะมันก็เลยแบบอากาศแตกต่างกันนะครับ ที่โกลด์โคสต์เนี่ยผมคิดว่าที่ควีนสแลนด์เนาะก็บรรยากาศคล้ายๆประเทศไทยอะครับเหมือนกันเลยที่นี่นะครับก็ใส่กางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีบางวันที่แบบว่าอากาศหนาวเช่นตอนเย็นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวที่ออสเตรเลียไงครับก็ตอนเย็นก็มีใส่กางเกงขาสั้นกางเกงขายาวนะครับแล้วก็พวกแจ็คเก็ตนะครับแต่กลางวันก็คือใส่กางเกงขาสั้นนั่นเองนะครับทุกคน
Okay, so where we go next?
Dan Murphy.
Yeah, okay.
ที่โกโคสนะครับก็มีรถ tram ด้วยนะครับหรือว่ารถรางเนาะก็เป็นรถไฟวิ่งบนรางที่เป็น รถไฟรางเบานะครับพอดีเราทั้ง 3 คนเนี่ยไปซื้อเครื่องดื่มนะครับที่ออสเตรเลียอย่างหลายคนรู้นะครับว่าออสเตรเลียเนี่ยมี ไวน์ใช่ไหมครับ ออสเตรเลียก็คือเป็นอันดับต้นๆเลยนะที่ผลิตไวน์นะครับแล้วก็มีสวนไวน์เยอะมากเลยนะครับนี่ก็เป็น ร้านขายไวน์ชื่อว่าแดนเมอร์ฟี่
Low alcohol now. No.
This one's nice.
23 down from 26. That's very nice. I'll have one of those tonight.
Alright.
We'll have one.
เป็นพวกแชมเปญสีชมพูนี่ก็เป็น rosé เนาะเป็น rosé wine นะครับ ที่นี่ไม่ใช่ว่าจะขายเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเดียวนะพวก เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ก็มีนะครับเช่นพวกไวน์ขวดพวกนี้นี่ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์นะดื่มไปก็ไม่เมานะครับทุกคน ครับนี่ก็เป็นรถของเราที่เราเช่ามาเนาะก็เป็นยี่ห้อ MGHH นะครับ ก็ขับดีนะครับทุกคน MG คันนี้
Make an ad sometime.
วันนี้ก็ทำกิจกรรมหลายอย่างนะครับก็แบบตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบ5โมงแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราขับรถไปที่อพาร์ตเมนต์แล้วกันนะครับเราพักที่เมนบีชนะครับนี่ครับเป็นวิวต่างๆเนาะเห็นไหมเอ่ยเป็นวิวนะครับโกโคสนะครับเป็นตึกสูงๆนะครับ บรรยากาศก็คล้ายๆพัทยานั่นแหละครับพัทยาเนาะ แต่สะอาดกว่ามากนะครับ นี่ครับก็เป็นเมนบีชนะครับที่เรา มากินข้าวตอนเย็นนะครับแถวๆนี้แล้วก็กินอาหารเช้าของเมื่อเช้านั่นเองนะครับแถวนี้ตอนกลางคืนก็สวยนะครับ ผู้คนไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่
5 o'clock. Oh, not yet.
ตอนเย็นนะครับเราก็มากินอาหารเย็นนะครับเพื่อนโจดี้บอกว่าอยากกินอาหารจีนเนาะเราก็ มากินนะครับก็สั่งอันนี้เป็นเนื้อผัดพริกไทยดำกระทะร้อนนะครับแล้วก็ข้าวผัดทะเลนั่นเองเนาะก็เป็นข้าวผัดกุ้งนะครับ
No, <laughs> make it worse.
Sorry, <laughs> I don't like.
Let it out. Yeah.
I love the this one look good.
Yeah. Come on, David, serve the rice.
I serve the right people.
Yeah.
Building. That's
Get it first.
the
อันนี้คือสั่งมาก็คือแบ่งกันทั้งหมด3คนแล้วก็คือแบบกินหมดเลยครับวันนั้นข้าวผัด อร่อยจริงๆครับแล้วก็ตักให้โจดี้ก่อนนะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
Another prawn.
Yeah. Thank you, first.
There we go.
Thank you very much. Wow.
โอเคครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราสั่งมาก็เป็นผัดผักรวมนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีเนื้อเนาะแต่อร่อยนะครับ อร่อยทุกอย่างเป็นสไตล์จีนนะ พนักงานที่มาเสิร์ฟนะครับ เป็นพนักงานคนญี่ปุ่นนะครับ เป็นผู้หญิง และก็นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นไก่ชุบแป้งทอดราดด้วยน้ำจิ้มเผ็ดนะครับ รสชาติอร่อยจริงๆเลยนะครับ ทุกคนคืออร่อยทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง 4 อย่างเนาะ
Your Thai style, the spicy, the crispy chicken, right?
Yes, it's similar, yes. Wow.